ไอ้เหี้ยมันแห่กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็แหกกูเหมือนกันพี่
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหพี่ตังจ้างมึงถอยไวนะไอ้สัตว์โยนกาเขตโยนกาเขตไว้โยนกาเขตดักหน้าเว้ยนี่มันไม่ใช้ได้เลยอ่ะ
เปิด ไปดิ
ทำตรงนู้นได้ปะ
จูมันอยู่กูจูมันอยู่มันจะเอากูให้ตายมันเอากูไอ้เหี้ย
ไหนแล้วเหรอ
หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพจัดเอ็นอาทิตย์ลิงก์อยู่ใต้คลิป
จุกรูเฮ้ยไอ้เหี้ยประตูเปิดเองไอ้สัตว์
ลงไปดูดิลงไปดูดิ
ประตูอะไรวะ
ไอ้เหี้ยประตูเปิดเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยพี่มันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะไอเหมือน
นี่อะไรเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลย
อะไร ไปตังให้ผมวางไปไฟจะดับกับผีเนี่ยอ
ฮัลโหล
ติด
ยู่ไว้หน้าประตูแม่งเลยสัตว์
ตะกี้มันติดลบอ่ะพี่
เป็นแค่เสียงในห้องนี้มันไม่เสียงผู้หญิงเว้ยเสียงผีอะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่ห้องนี้หรอก
เมื่อกี้ไฟมันดับรัวๆเลยนะห้องเนี้ย
ในไฟมันดับไปแล้วอะ
มันยั่วมันยั่วมันยั่ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแห่กูไอ้เหี้ย
มันก็แหกกูเหมือนกันพี่
ไอ้สัส
ไหน
มันแห่กูไอ้เหี้ยมันแห่กู
มันทำอะไรกันเนี่ยมึงออกมาไหม
ไม่แล้วเดินเออแล้วเดินกันหมดเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัสมันแห่กูอะน้องไอ้เหี้ยมันแห่กูอะข้างล่างอะชัวร์กูบอกง่ายข้างล่างอะ
โหพี่ 14 องศา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยหมาหนีแกดูดิไอ้เหี้ย
เออหนีแล้วจะหนีทิ้งผมทำไมวะ
หนีทำไมวะไอ้เหี้ยแต่มันอยู่ข้างล่างชัวร์ๆเว้ยไอ้เหี้ยเอาจริง
ใช่ไปเคลียร์ข้างล่างอะมันน่าจะใช่
จะซ้ายก่อนปะจะซ้ายก่อน
เฮ้ย
พี่พงษ์ทำสิ
ไอ้เหี้ยพี่พงษ์ไอ้ควยเอ้ยเย็ดแม่ไอ้สัส
แต่ตะกี้มัน0.5แล้วนะพี่
ใช่ป่ะพี่ตังโยนบาสมาตกใจจังเลย ใช่ป่ะพี่ตังถ้าสมมติเครื่องมาติดเราคือผีตรงนั้นเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ก็ไปข้างล่างเลยข้างล่างนะปะ
โอ้โหมันแบบมันต้อนรับเลยอะข้างล่างกูบอกเลยตอนแรกอะ
เปิดประตูให้เลยเหรอ่ะ
เปิดประตูให้เลยอะ
นั่นแหละพี่
อ่ะทางไหนวะข้างล่างมาทางไหนวะ
เฮ้ยประตูปิดมันปิดจริง
เปิดไงอะ
ถอยถอยถอยเหี้ยประตูปิด
เฮ้ยมาแล้วเหี้ยมาแล้วเหี้ย ไม่ต้องไม่ต้อง กูปิดไฟแล้วเหี้ยกูปิดไฟไอ้สัส
ไปแล้ว
ปิดไฟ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 
ไม่กูแตกกูแตกน้อง
ไฟแล้วมันจะไม่เห็นเหรอ
ไอ้เหี้ยพูดแตกเหรอ
เออมันตามพี่ไอ้สัส
แล้วมันชุบได้ป่ะมันชุบได้
ไอ้เหี้ย
ไม่เหี้ยไม้แอบเป็นสิ่งเลยอ่ะ
ดูไม่ได้เฮีย
เอาใช่ตายเลยเหรอแล้วพวกมาตายไหนอ่ะ
ของหายเหมือนกันใช่ไหมของหายใช่ไหม
ของหายของหายไม่ได้หรอก
เฮ้ยกูใส่เยอะจัดเลย
ถ้าผีมาคือมึงวางไม้กางเขนเลยนะ
มันดูไงมีรอยนิ้วมือหรือเปล่ามันดูตรงไหนวะก็ต้องหาเรื่อยๆอ่ะ
ส่องดิส่องตามพวกไอ้เนี่ยอะไรวะ
กำแพงอะกำแพงประตูอะ
กำแพงอะ
มันต้องปิดไฟธรรมดากับบ้านถึงจะเห็นบ้านหรือไม่เกี่ยว
ทำไมไม่ต้องปิดไฟ
ไม่ใช่สีขาวต้องปิดก่อนป่ะ
ไฟใหญ่สีขาวเอ้ยเหี้ยมันโยนของไอ้สัตว์พี่พงษ์มันมีป่ะไอ้พวกโยนของเอ้ยเนี่ยมันโยนของอยู่เนี่ย
มี
มี
อ๋อไอ้เหี้ยพี่พงษ์โยนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคุยเหลี่ยมเตอไอ้สัตว์
เข้ามาเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะภารกิจคือถ่ายรูปผีให้ได้คลิกขวานะเว้ย
แล้วก็หนีให้ได้ด้วย
ปิดไฟปิดไฟดิปิดไฟดิ
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเตรียมตัวนะอุ้ย
มาแล้ว
ถ่ายละถ่ายละ
อุ้ยอุ้ย ติดแล้วโอ้ยกูแตกไอ้เหี้ย
มาแล้วกู แล้วพี่กูไม่รอดทุกงาน
กูแตกอีกแล้วครับเปลี่ยน
กูถ่ายรูปติดผีแล้วกูถ่ายรูปติดผีแล้ว
ได้ละเฮ้ยเฮียเฮ้ยอะไรเขียวๆเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยประตูปิดไปเข้าไม่
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้ว
ได้ เข้าไม่ได้ประตูปิดโอ้โห
เฮ้ยเฮีย
เปิดเปิด
พี่ตัง มึงถอยไวนะไอ้สัตว์บอกแล้วกันให้เผาตรงไหนตรงนี้ปะหน้าทางเข้า
ฮัลโหล
ก็เผาแม่งให้หมดอะรอบห้องอะเอ้ยไอ้เหี้ยอุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยกล้องล่วง
ไอ้เหี้ยกล้องล่วงไอ้สัตว์
กรอบรูปล่วง
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
กดเผา
ไม้เข้าไปดี
เผาเลยปะ
เออเผาเลยเออแล้วคนนึงไปเผาข้างใน
วิ่งเลยกูวิ่งเผาด้วยอ่ะได้ปะผมจะได้ปะ
พี่ตังทำอะไรอยู่ข้างนอก
กูไปดู quest ให้ไงไอ้สัตว์
ดูเฮ้
ไอ้ควายพี่ตังพี่พงษ์ถอยมาพี่ยี่พี่ตังไปดู quest อีกละ
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จหมดแล้วออกมาเลยออกมาเลย
ไป เฮ้ยยี่นี่ขยันดู quest
ไอ้เหี้ยก็ดู quest ให้ไงว่าผ่านไหมไอ้สัตว์เอาจริงๆมันต้องมีคนดูอย่างนี้เว้ยมันมี
ไม่ต้องเราไม่ต้อง
ไม่รู้มีแต่ที่ไม่ใช่มึงอ่ะเข้าใจปะมึงไปเข้าไปข้างในแต่กูดูเองไงกูเล่นกูเดี๋ยวกูดูเอง
เราไม่ต้องดู
งั้นหน้าเนี้ยแหละผม
สาม
อันนี้แหละตรงนี้แหละทั้งนั้นอ่ะ
ในเต็นท์นี่ป่าวะ
สามเหรอ
ใช่ใช่ตรงเนี้ยตรงที่ผมยืนเนี่ย
ผมตั้งเข้าเต็นท์เลยอะ
เดี๋ยวหาต่อแล้วกันอ่ะทุกคนทำอะไรก็ทำไปอยู่คนเดียวเองกูตึง
ผมไม่ทิ้งพี่หรอกพี่
เออกูตึงแล้วกูปิดเสียงล้อเล่นล้อเล่นโอ้ใครจะไปปิดเกมโง่ๆอย่างงี้ควายใครกลัวก็บ้าแล้วเอาจริงไอ้เหี้ยเฮ้ย
ใช่ตรงนี้ชัวร์ป่ะ
ไอ้เหี้ยแน่กูไอ้เหี้ย
โลกิบอันไซส่องดูดิ
เราลองไปตรงอื่นบ้างปะเผื่อมัน
ใช่ตรงนี้ป่ะเนี่ยชัวร์ป่ะเนี่ยตัง
เออ
ก็ตรงนี้มันสามอ่ะ
เฮ้ยมัน ถ้าผมได้ยินไม่ผิดเสียงแม่งเดินอยู่ข้างหูผมว่าพี่ขวามือได้ไงเนี่ยอยู่ตรงไอ้เครื่องรถไถอะ
ไหนพี่เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปลองดูมั่งดิเฮ้ยตรงนี้ไอ้ตังไอ้เหี้ยมันโคตรมั่วเลย
เอาคือ
อันนี้ นี่-10เนี่ยเอาลองถือมา
โอ้โ
โอ้โห
ดู
ห
หน้าหีเอ้ย
ว่าอยู่ผมได้ยินเสียงอยู่ทางขวาพี่
ไปเก็บของคืนดิผมโปรพี่คำนี้ชัดเจนแล้วเหี้ยนี่ถืออะไรอยู่เนี่ยไอ้
ต้อง
ใครวะกล้องทำไมมัน
ไม่พี่ตัง
เหมือนเซ็นเซอร์
อะไรพี่ตังเฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่เอ้ยมาแล้วมาแล้วผีมาแล้ว
อยู่ไหนอะ
กูตายเหี้ย
ไหนมองไม่เห็นเลย
โอ้โหแม่งมาเซี่ยววิเลยผีอะเหมือนเอเลี่ยนเลยสัตว์
ขวาวะ
ตายแล้วเหรอตัง
กูเห็นแต่พี่ตังโดนบีบคอกูไม่เห็นผี
ไหนตังศพตังอยู่ไหนวะ
เนี่ย
เหี้ยขวามือเนี่ย
ปะกลับเลยดีกว่าตังตายละ <laughs> นะครับไล่กัน
ไอ้เหี้ยผมว่าของจริงเหี้ยตอนต้นเกมแม่ง
ไล่กันไอ้เหี้ย
เจอจุดผีก็เจอมั่วตายก็สึกตาย
ล็อกแรกเราได้แต่มันเยอะไงแบบโชว์อยู่คนเดียวไง
ปาเรา
เยอะจริงๆอ่ะ
ทำตึงถือเทอร์โมมิเตอร์ไงสัตว์ตาย
เฮ้ย
ไปทางชั้นสองทางไหนวะ
เฮ้ยเสียงมันในเนี้ยไอ้เหี้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ยินเสียงอะไรวะ
เออ
เรามารวมกันแล้วเหรอขึ้นไปชั้นสองใช่ปะ
เนี่ยซ้ายหน้าซ้ายหน้า
เฮ้ยเสียงเดิน
ใช่
เสียงอะไรวะทำไมผมไม่ได้ยินวะ
เสียงเหมือนคนเคาะหรือเดินอะไรสัก
ไหนๆก่อน
เออ
อย่างอะก็
ใช่เสียงเหมือนคนเคาะคนเดินอ่ะ
อ๋อมันไม่ใช่เสียงเราเดินเหรอ
นั่นเจอแล้วผีข้างหน้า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 
เออนั่งไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วชั้นสองชั้นสอง
ถ่ายแล้ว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 
โยน
ถอยถอยถอยดิถอยดิถอยดิ ไปดิ
โยนกางเขนโยนกางเขนไว้โยนกางเขนดักหน้าเว้ยนี่มันเป็นใช้ได้เลยอ่ะ
มึงวิ่งวิ่งดิไอ้เหี้ย
ใช้ไม่ได้ไม่ได้เลยกู
วิ่ง วิ่งดิน้อง
มัน ไล่คนที่เป็นผู้หญิงอะ
เรียบร้อยกูโดน
อะไรยี่บอล
แตกเหรอ
ไม่ทำไมกางเขนมันใช้ไงไม่เห็นได้
ไปถ่ายรูปศพดิไปถ่ายรูปศพดิถือไว้เปล่าเหี้ย
ไม่การ มันต้องถือไว้หรือเปล่ากางเขนที่อะไรใช้โยนวะ
โยนทิ้งทำไมอ่ะ โยนได้
กางเขนพี่ตั้มบอกให้โยน
เสื่อมหมด
เอ
อ่ะผมก็โยนดิ
ถ่ายรูปไว้ให้ปอนดูด้วยนอน
ไม่โคตร
พี่ยาไอ้นี่หมดแล้วอ่ะพี่
เอ๋อเลยอ่ะ ไม่ผมโยนกางเขนใส่ผีเต็มๆเลยผีไม่เป็นเหี้ยเลย
ฟิล์มหมดพี่ ผมไปเอาไว้หนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันต้องถือแล้วล่ะมันช่วยโยนแล้วล่ะ
เหี้ย
เหี้ยมันหลอนแล้วล่ะไอ้กูโยนกางเขนนะเหมือนโยนฆ่าตัวตายอ่ะไอ้เหี้ย
ผมไปเอากล้องมาหนึ่งพี่
เห มือนแบบว่าฆ่ากูเลยกางเขนไม่ช่วยอ่ะฆ่ากูเลยกางเขนไม่ช่วยฆ่ากูเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โยนกัน ดูรูปดิดูช่างกล้องมาเลยดูช่างกล้องมาดิ
กด J แล้วก็ไปที่รูปภาพรวมอะนะหรืออะไร
รูปภาพกดรูปภาพ
รูป
รูปอ๋อ
กดรูป
โอ้ดูดิดูดิไอ้เหี้ยดูแต้มดิ
ดูช่าง
โอ้โหช่างภาพกู
ดูช่างกล้องกูดิหนักมากอะดูช่างกล้องดิ
กินก่อนไอ้สัส
หนักมาก
มือสั่นมือสั่น
มันไม่ได้มือสั่นด้วยพี่
ภาพเบอร์ภาพกูยังไม่เห็นมีผีนะตัวดูดิ
ไม่ภาพมันถ่ายไม่ติดด้วยพี่ผมอะ
กูไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์5 ทีผีไม่โผล่
เฮ้ยกะตอน5 ทีอ่ะ
เออ
มันโผล่ไปเหรอวะพี่แมปเล็กอะ
ไม่โผล่ไม่โผล่5 ที
มีห้องนี้ห้องนี้
ตอนนี้ยัง
เออห้องเนี้ยเนี่ย7 8เนี่ยเฮ้ย5ขึ้น5
ห้านะ
จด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 
ห้า
เอาพี่ออกมาก่อนพี่ผม
มีหนังสือปะ
วางกล้องไว้ละ
เฮ้ยวิ่งไหมไอ้โล้น
<laughs>
เออ
ก็
ห้าทีแล้วไงจะ5 ทีแล้วสับก่อน
ก็กูเห็นพี่วิ่งมาไอ้สัตว์กูก็วิ่ง
ไม่แล้วไม่ปิดไฟอ่ะ
มีบ้านอ่ะมีดิมีดิเห็นว่าวิ่ง
มีนี่ไงนี่ไงเออมีอ่ะ
เนี่ยมี
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เข้าไปต้องไฟปะ
ฮัลโหล where are you where are you
แล้วไปห้องเดิม แล้วไปไหนกันนะ
where are you ฮัลโหล
คุณเขียนปะ
มีป่ะมีป่ะไม่เขียน
ไม่มีนะไม่มีรอยนิ้วมือนะไม่มี
เฮ้ยเกลือโรยปุ๊บแม่งเหยียบเลย
นี่ไง
เฮ้ยเราตีนี่
นี่ไงรอยเท้า
เฮ้ยรอยตีนนี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
เห็นป่ะข้างหลัง
หลังไหน
ไหนวะ
หลังไหนอะ
เออไหน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ดูยี่ไม้ดิ
เดี๋ยวกันตายเดี๋ยว
ไอ้ดูยี่ไม้ดิดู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 ยี่
มีนะมีลายนิ้วมือนะมีลายนิ้วมือโอเค
ไม่ มันก็เป็นไอโอโบโอบาเขเฮียอะไรปะเฮียเนี่ยชื่อมัน
ตัวเดียวละ โอบาเกะโอบาเกะ
เออ
ดูยี่ไม้ดิสายเหี้ยวิ่งก็เร็วเลยสัส
เออเฮียเข้าประตูแล้วดิ
เออก็จ่อกเลยเหี้ย
แล้วไม่หนีอ่ะไม่หนีผีอ่ะไม่เล่นกับผีอ่ะนะอุตส่าห์ไม้กางเขนมา
เออ
เออ
ลองของหน่อย
ไอ้เฮียใครอยากลองไหมกูอยากรู้มันโยนไหมไอ้สัตว์
เออกูอยากรู้งานไปดิไอ้ดิ
มามาพี่ถือนี่พี่อยากลองวะ
อ่ะดูดิพี่ลองถือเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ทันนะ
ไปไปเข้าไปเลยเดี๋ยวกูจะดู
เฮ้ยพี่อย่ารีบพี่โพงไม่ทันพี่
ดังมาดีไปไหนอ่ะ
ออกมาก่อนพี่พง
กล้องไงสัตว์ดูกล้องเดี๋ยวกูดูให้ว่าผีมันหันยังเดี๋ยวกูดูให้
ว่า มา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 เราจะ
เย้เดี๋ยวกูดูให้
มาดูดูอกข้างซ้ายใจหรือปอดมาดูตรงนี้
ยังไม่หันเอ้ยหันแล้วหันแล้ว8 7 7 7 7 7อยู่ 7อยู่7อยู่
โอเค กูยืนหลังสมีโฮไหนกูรอดูไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ไอ้สัตว์
ไอ เออนี่ไงพี่ถือไม้กางเขนอยู่มันไม่เข้าใกล้เลย
จะได้ผลไหม เออกูรอเลยกูรอใกล้กูดูหลังไม้กาง
อุ้ยไม้กางเขนไหม้เลยไม้เขียนไหม้เลย
เออไม้กางเขนไหมเนี่ยไม้กางเขนไหมแปลว่าต้องถือใช้นี่ไง
ไปแล้ว
เอ้ยมันหายแล้วมันหายแล้วเหลือ2ละ
เฟสผ่านเปล่า
ไม้กางเขนไหมไม้
ไอ้ศูนย์ละ
ดูดิเฟสผ่านเปล่า
เออ
ศูนย์ละศูนย์ละเออว่ะมันเขียนต้องถือ
ต้องถือโอ้โหแล้วกูโยนตั้งนาน
เฟสผ่านเปล่าเฟสผ่านเปล่า
quest ผ่านครับป้องกันไม่ให้ผีตามล่าคุณด้วยไม้กางเขนผ่านครับ
อ่าเปล่าดูดิ
เอาแปลว่าเมื่อกี้ผีจะออกใช่ป่ะแต่โดนไม้กางเขน
ต้องถือ
โยนมากางเขนเลย
ก่อนนะต้องถือไอ้หน้าหีกูโยน
ไอ้ ดูไม้กางเขนไม้กางเขนกูไหม้เลยดูดิ
ไม่แต่จริงอ่ะมันก็ make sense จริงอ่ะถือไม้กางเขนไว้เหมือนในหนังผีอ่ะ
เออโยนไม้กางเขนทำเหี้ยเลย
เออในหนังผีพวกแม่ชีก็ถือไม้กางเขนไว้อ่ะไอ้ที่กูโยนไม้กางเขนใส่ผี
มีอีกปะ
โยนให้หมีของเสื่อมหมด
เหี้ยมีอีกว่ามีไม้กางเขนอีกว่าเหี้ยน่ากลัวแต่ด้วยตังค์ยืนโคตรเอ๋อเลยพิงกำแพง
ผมก็เช็ดนี่อยู่
ไม่ถือ
มึงเจอท่านี้วะล่ะมึงเจอท่านี้วะล่ะ
มันทำไงวะพี่ไอจุดอะ
พี่พงษ์ทำท่าเหี้ยอะไรพี่
สรุปถือนะแม่งเขนนะอย่าเฟี้ยงทิ้งน้ำเหี้ย
ไอ้เหี้ยตาแรกแม่งบอกให้โยนไม้กางเขนดักทางที่ผีจะเดินกูโคตรงงเลยเกมเหี้ยอะไรแต่กูว่าโยนนะแล้วกูว่าตาย
<laughs>
ก็แบบกะให้มันเหยียบแล้วตีนไหมไงปึ๊บใช่ไหม
แต่ว่า
ไอ้ผีหันแล้ว9 9 9 9 10แล้ว10
วิ่งลง
10 10 10
เฮ้ย
เอาเราถ่าย
เจอผีเจอผี
จะอยู่ซ้ายมือป่ะ
ข้างหน้าเจอแล้วกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วเร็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 ว
ไหนวะ อ๋อเจอละ เผาแล้ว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 
ไล่
quest ผ่าน quest ผ่าน
ถอยถอยกลับมาถอย
quest ผ่าน quest ผ่านแล้ว
เผาแล้วเผาแล้ว
เราเอาวิ่งมาวิ่งออก
กูจูมันอยู่กูจูมันอยู่มันจะเอากูให้ตายมันเอากูไอ้เหี้ย
ทางประตูได้ปะ
ถ่ายแล้วเหรอ
รอดเอาไปรอด
อะไรละ
มากลับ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 ไปแล้ว
ไปมันดูรูปเราแต่ละรูปดิหน่วยงาน
ไม่ได้แบบไอ้เหี้ยอย่างวืดอ่ะ
คนรั่วจัดคนรั่วจัด
ลูกไม่ได้เหี้ยเลย
เหี้ยมันถ่ายไม่ติดนี่ห้องปั่นไฟไม่น่ามีผี
เฮ้ยกูถื
ทำไมไฟกระพริบอ่ะ
อกล้องละมีคนนั่งเลงไฟอยู่
ไอ้ยี่ไม่ต่างกดเหรอไอ้สัตว์ ไอ้ควาย ว่าแบบนั้นได้ไงไอ้เหี้ยผีอันนี้
ไปกับผี โคตร
ผีดิจิตอลเหรอไอ้เหี้ย อ่ะไงไปถ่ายรูปเหรอ
โอเค อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์
นี่ไง
ตรงหน้าเลย
ถือก็เขียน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 
นี่ไงถ่าย ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่
ยังมันทำอะไรไม่ได้ปะวะ
เออถืออยู่มันไม่เห็นไหมเลยวะ
ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลยเหี้ย
กำลัง
เฮ้ยเดิน
หมุนหัวโชว์
นี่ไง เขียนไม่ปะ
ไม่ไหม้อ่ะ
เย็ดแม่โคตร
ไม่
สัตว์
หลอนไอ้สัตว์ชัดเจนมาก
ไม่แต่มันก็เห็นไม่ไหม้อ่ะ
ไอ้เหี้ยผีมันโคตรตัวยีโคตรหลอนเลยมันยืนแบบไปยืนข้างหน้า
เออ
เนี่ยป้องกันไม่ให้ผีตามล่าคุณด้วยไหมเขียนไหนพี่ลองโซโล่ดิ
อะดีอะดีอะดี
ไม่ผม
เย้เย้เย้
เดี๋ยวไปดูให้
ว่า
เย้เย้ดูจอโซโล่เฮ้ยหันแล้วหันแล้วหันแล้ว
มาแล้วพี่พี่บงหน้า
ไป
กูแต
พี่เลยพี่เรียบ
ก
ไม่หรอ
ร้อย
ไม่ได้ช่วยเลยไอ้สัส
เออไอ้สัตว์ไม่เข็มไม่ไอ้ปอยไปลองดิเอาไป
ไม่
เลยน้อง
พี่
ผมอยากเห็นผู้กล้าอะไรตัวพี่ป่ะเอา
โอ้ยควายไอ้คนไม่กลัวโชว์ดิเร็วๆไป
ไม่กูไปได้แต่กูอยากเห็นมึงอ่ะไปบ้างนะ
เนี่ยทำฟอร์มไปเลยเร็วๆเดี๋ยวรอบหน้ากูโชว์เองอ่ะ
มาคู่อ่ะคู่อ่ะคู่เลยอ่ะ
เอาไปคู่ป่ะมาดิไปคู่ดิ
ไปเลย ไม่เดี๋ยวรอบหน้ากูเดี่ยวเลยรอบหน้ากูเดี่ยวเลย
ไม่ต้อง ไม่ไปคู่เลยไปคู่เลยอย่าติ๋มขอร้อง
ไป เดี๋ยวรอบหน้ากูเดี่ยวเอง
ไอ้
เฮ้ย
นี่โคตรติ๋มเลยอยู่แต่บนรถเนี่ยไอ้ต้นตีเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วปิดหูแล้วมั้งปิดมาปิดเสียงอะไรนั่นแหละ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับเปิดไฟฉายได้นะน้องอย่าพี่ร้อยน้อง
ปิดเสียงอะไรเนี่ย
เสียงพี่ลอยนะน้อง
เฮ้ยบ้านมันก็ไม่ได้ไกลอะเดินนานจัง
เสียงพี่ลอยนะน้อง
ไอ้ไม้เสีย
เฮ้ยมาเลยเหี้ยมันมา
ไอ้ฮันละ
มาแล้ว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 
เลยเฮ้ยพี่ปอนขวา
นี่ไงไอ้ไม้พัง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 แล้วก็ตายเหมือนเดิม
แหม
ไม่แต่ไม้ก็เขียนมันไหม้นะไหม้แล้วก็หลุดจากมือแล้วก็ตายเลยอ่ะ
ไม่เลยเหรอ
ใช่มันขึ้นไหม้พี่ไหม้แล้วก็หลุดจากมือแล้วก็ตายเลย
ไหนวะกางเขน
เนี่ยมาดูดิมันไหม้ปะไหนวะเขียนไหนวะ
เจอกัน น้องๆ
ไอ้
โอ้พี่ตังไหนบอกพี่จะไป
เด็กเหลี่ยม
พี่ตังมัน
เออพี่พอก่อน
กูบอกแล้วนี่หัน
เด็ก
พี่พอก่อน
โอ้
เหลี่ยม